สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวทุกคนนะผม แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาที่ ร้านพี่ญาคนรุมนะผม อยู่ คลองสามนะครับ ปทุมธานีนะครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าดูครับ เห็นเขาต่อคิว ยาวกว่าครึ่งกิโลครับผมนู้นหางแถวอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมไกลๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปดูนะครับผมว่าพี่เขาต่อคิว ซื้ออะไรกันครับผมขายดีเหมือนแจกฟรีจริงๆเลยนะครับผม มา อันนี้เป็น น้ำลำไยสดนะครับ ร้อนๆนะครับผม ตักไม่หยุดเลยนะครับผม ขายดีเหมือนแจกฟรีนะครับผมดูคิวนะครับ เนื้อเน้นๆแก้วละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นี่แก้วใหญ่ๆแบบนี้เลย หลอดก็มีให้บริการครับหยิบได้เลยนะครับ
หนึ่งแก้วเจ็ดถุง
หนึ่งแก้วเจ็ดถุง คิวนี้สมกับการรอคอยเขาบอก
อีกแก้วหนึ่งใส่แก้วก่อน
แต่ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแต่ต้องรอ
<laughs>
อยากกิน
อยากกินครับ พี่แกบอกว่าหนึ่งแก้วเกล็ดถุง นี่ก็จะประมาณนี้เลย
เอาพี่เขาไม่มีใครช่วยเลยเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่แก้วนั่งนะแป๊บคุยกับสามี
ตักไปนี้ตักเน้นๆจุกๆ
สามีเธอบอกไม่เป็นไร
เพจของพี่ยาเลย จ้าของพี่ตักเอาจ้ะ เออ ของพี่ได้ละได้ละ อยู่ตรงนี้แหละตรงด้านหน้าที่โบกมือหาหนูอ่ะ ลำไยอยู่ตรงนี้ โอเคจ้ะ
เอาหนึ่งแก้วสองถุง
คิวนี้ก็1แก้ว2ถุง
แก้วกับ
1แก้ว5ถุง ถุงก็20 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ20 บาทเหมือนกัน น้ำลำไย20 บาท อยากบอกว่าคิวยาวมากคิว เลยหุ่นไปอีกแล้วนะครับผมหุ่นนู้นหุ่นพี่ยานะครับ แถวอยู่นู่นนะครับผม <laughs> ทางแถวอยู่นู่นเลย2ถุง1แก้ว
พี่เท่าไหร่คะ
2แก้ว5ถุง สมกับการรอคอยหน่อย
ไม่รู้นะ
เสร็จยังอ่ะ
แก้วเอายัง แก้วเสร็จยัง พี่ก็จะกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ พี่แก้วแล้วหนูไม่ได้กลับบ้านแล้วพี่แก้วไปส่งหนูด้วยที่สนามบิน ไปส่งหนูด้วยที่สนามบิน
ครับ สองแก้วสองแก้ว5ถุง
140
140 140ไม่เป็น หนูเป็นปะ มันก็ทำหน้าแบบ
คิวยังยาวเหยียดเหมือนเดิมครับ ลูกค้าก็รอนะครับผม แม่ค้าก็ตักไม่หยุดเหมือนกันนะครับ
เออขอไปจับหน่อย อย่าลง นี่ บายบาย จ้าไข่แก้วเหรอจ๊ะ
จ้ะไปให้ป้ากินก่อนไปเดี๋ยวครับ
ขอบคุณนะจ๊ะตัวเองเขาชื่ออะไรอ่ะ อ้าว
<laughs>
ชื่ออะไรวะ มาคนนี้ค่ะ เหมือนกันเลยเพื่อนเหรอ แต่คนผมยาวพี่สาว
ครับของผมหนึ่งแก้วหนึ่งถุงครับ
จ้า น้อยเชียว มองใครอ่ะ ใครมอง อ้าว
เราตักไม่ทันนะตักไม่หยุดเหมือนกันครับ
พี่ก็ต้มไม่หยุดเหมือนกันจ้ะ
สู้ๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ต้มทั้งผัก
แผนกต้มก็ต้มไม่หยุดเหมือนกันแผนกตัก
อันนี้ถ่ายอยู่อ่ะเนี่ย ตัดนะตัดออกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
พี่ก็ต้มไม่หยุด
แผนกตักก็ตักไม่หยุดเหมือนกันตั้งแต่เช้าแล้วเห็นแกใช่ใช่
เห็นใช่ไหม พี่ก็ต้มไม่หยุดตักไม่หยุดต้มไปขายไปเย็นไม่ทันเลยเนาะ
ต้องใช่ ครับผม หนึ่งแก้วหนึ่งถุงอีกหนึ่งถุงครับ
มีถุงด้วยใช่ไหมจ๊ะถุงด้วย
จ้าครับผมใช่ ใจเย็นๆนะครับ
โอ้โหน้ำก็หมด
เอาสี่ถุง
18ถุงว่าเราจะให้เขายำ18ถุงเลยยำรู้จักไหม เขารอเนี่ยคนเนี้ย18ถุง วนมานี่ต้มต้ม น้ำก็หมด 18
จะใส่ถุงอยู่ เจ๊ ถุง
กี่ถุงนะ
ถุงเดียว
ไป
ถุงหนึ่ง
ครับ
ก่อนไปก่อน
ครับ
สี่ถุงค่ะแล้วก็หนึ่งแก้ว
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
18 ถุงไว้
Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ